แล้วพวกเองมาได้ไง น้ำมันแรงมากเลย แล้วพวกเองมาได้ไง น้ำมันแรงมากเลยนะฝนตกแรงมากเลย
ผมไม่รู้ว่าข้าวมากันจนได้อะ
ใช่จ้ะพวกหนูข้ามมาแต่ว่าเปียกหมดเลยแต่ว่าก็
อันตรายนะ
ก็
น้ำน้ำมันก็ลดแล้วนะน้องหลง
ก็ลดลงหน่อยหนึ่งนะ
ใช่จ้ะมันก็เลยทำให้พวกเราข้ามมาได้จ้ะ
แล้วมันต้องใส่อะไรบ้างล่ะ
อ๋อ มันมีเครื่องปรุงของมันเองครับ
ใช่จ้ะมันทำง่ายมาก
เดี๋ยวผมทำให้พี่กินอย่างอร่อยเลยพี่
อืม
แปลกไหมจ๊ะ
แปลกมากเลย
ของของในบ้านข้าก็จะแปลกแบบนี้แหละจ้ะแต่ว่ามันกินได้จ้ะพี่
อืม
นี่พี่พี่กินน้ำกันนะพี่
มันไม่อันตราย
นี่น้ำอะ
อันนี้น้ำกินได้ป่ะเนี่ย
กินได้จ้ะพวกข้าซื้อมาจ้ะ
กินแล้วครับน้ำสะอาด สะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่มีสารพิษครับ
เนี่ยค่ะ น้องหลงจะใส่มาม่าทั้งหมดสองห่อนะคะ
อืม น้ำอร่อยนะ
เย็นชื่นใจไหมคะ
อืม ชื่นใจมากเลย
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PM น้อง Pim นะคะ วันนี้เนี่ยน้อง Pim ก็มาตามสัญญาที่พี่ๆหลายๆคนบอกมานะคะ ว่าให้ลองเอาของกินจากบ้านเรามานะคะ ของกินจากบ้านเราก็เป็นอะไรอื่นไม่ได้นอกจากมาม่านะคะ พี่เพราะว่ามาม่าเนี่ยพกพาสะดวกแล้วก็ทำกินง่าย แล้ววันนี้น้อง Pim ก็ไม่ได้เดินทางมาเพียงคนเดียวนะคะ น้อง Pim ก็มากับน้องหลงด้วยจ้ะ
สวัสดีครับผมก็ได้เดินทางมากับพี่พิมพ์นะ ก็พี่พิมพ์เนี่ยจะพามาเที่ยวหาพี่
พรหมใช่
พรหมนะครับเพื่อเราจะมาประกอบอาหารให้พี่เขากินนะครับ
แล้วก็พี่ๆวันนี้เนี่ย เรามาเราเปียกหมดเลยนะดู
ใช่เปรี้ยวหมดเลยนะ
น้องหลงก็เปียกน้อง Pim ก็เปียกนะคะเพราะว่า
เราข้ามน้ำมา
ช่วงนี้ฝนก็ตก
ใช่
บ่อยมากเลย แล้วน้ำเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะลึกนะ เรามาเนี่ยเราเปียกหมดเลย เอาเป็นว่าพี่ๆถ้าไม่ให้เสียเวลานะคะ เดี๋ยวหนูกับน้องหลงเนี่ยเราจะเดินทางไปหาพี่พรมกันเลยนะคะ
ไปครับ
ก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะคะไปค่ะนะพี่ๆเส้นทางของเรานะคะ นี่เราวันนี้พี่ๆเราพกแก๊สมาด้วยนะคะ แล้วก็มีมาม่าหม้อจานนะคะ พี่แต่ว่าเราก็เดินทาง
ผมก็ได้เดินทางมาครั้งแรก
ไกลอยู่นะคะ แต่ว่าเรา
ไม่เคยเจอพี่เขาเลย
เอ่อน้องพิมพ์กับน้องหลงเนี่ยช่วยกัน
เจอเลยนะ
ถือมานะคะ มันก็เลยทำให้เราเดินทางเนี่ย
พี่
เอ่อไม่ลำบากมากนะคะ
อยู่ในป่านะพี่พี่อ่าที่ป่านี่ก็ธรรมชาติดีเลยนะครับเออดูนะ
อุ้ย
ป่าหมดเกลี้ยงพี่พิมพ์
หึ
เออพี่ผมนี่มีบ้านนะ
พี่ยังไม่เคยเจอเลยน้องหลง พี่เขาไม่เคยพาไปให้พี่เห็นเลย
เออเดี๋ยว
พี่ก็เลย
เดี๋ยวผมค่อยพาไป
อยากมาหาเขาบ่อยๆ พี่อยากรู้ไง
เออ พากันนะเดี๋ยวผมจะ
น้องหลงเพราะพี่เขาเนี่ยแต่งตัวแปลกมาก
ก็แบบ
ใช่เขา
แต่งตัว
เขาใส่ชุดสีขาวกางเกง ขายาวแล้วก็โพกหัว
คล้ายๆพม่าพี่
ไม่คล้ายๆน้องหลงเคยเจออาบางไหม
เอาบังค่ายรถดีป่ะพี่
ใช่ทรงอย่างนั้นเลย
อ๋อ
จริงเหมือนจริงนะอันนี้
เหมือนเลยเหรอพี่
ใช่อ่ะพี่ๆแต่เราเราไม่ได้โกหกนะคะ แต่ว่าทรงพี่เขาแต่งตัวอย่างนั้นแต่ว่าเขาดูสะอาดมากเลยนะน้องหลง
ใช่พี่
ใช่เขาบอกว่าเขาเป็นชาวบ้าน เดี๋ยวน้องหลงน้องหลงต้องไปเจอกับตาเอง
เอาดีพี่
แต่พี่อ่ะ พี่ดูเหมือนไม่ใช่ชาวบ้านเลยนะน้องหลง พี่ดูเหมือนมันมีอะไรแปลกๆ
ใช่
พี่ก็เลยมาบ่อย
โอ้นะครับผมเป็นไงนะพี่พี่เดี๋ยวเราไปรับส่งกันวันนี้ไม่รู้ว่าเราจะเจอชื่อคนก็คือ
ๆเลย
พี่เขาชื่ออาบังเอ้ยอะไรนะพี่
เรามาใกล้ถึงละ พี่พรหม
พี่โซมเนี่ยชอบลืมนะผมชอบเท่าไหร่อะพี่ไปดูเอา
พี่พรหมเขาบอกว่าถ้าเรามาเนี่ย ให้เรามาเจอเขาแถวนี้นะน้องหลง เดี๋ยวพี่เขาเนี่ย จะมารอ เราจะเจอหรือเปล่าเราต้องมาลุ้นกันใหม่นะคะ พี่ๆน้องหลงนี่ไง พี่เจอแล้ว
ใช่พี่
ใช่
ใช่
นี่
อุ้ย
แล้วพาใครมาเนี่ย
อุ้ย
เป็นเป็นน้องน้องของข้าเองพี่พรหม
ใช่เหรอ
พี่สวัสดีครับพี่
ใช่จ้ะ เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องก่อนนะพี่พี่เหมือนไหมน้องหลง
เหมือนมากเลยพี่
ใช่ไหม
ใช่ดิพี่ถ้าไม่บอกเนี่ยผมก็เที่ยวอาบัง
เหมือนไหม
เหมือนมากพี่ก็ก็เหมือนอะ
เหมือนไหม
เหมือนจริงพี่ ก็คืออาบังเลยใช่ไหมพี่
พวกข้ามองข้าเป็นตัวอะไร
ไม่ไม่ไม่ใช่อ่ะข้าไม่ได้มองเป็นตัวอะไรจ้ะพี่พรหมข้าแค่บอกน้องหลงว่าเหมือนกับคนที่หมู่บ้านข้าจ้ะ
ใช่ครับ ที่ไข่โรตีครับโรตีครับ
โรตีเหรอ โรตีมันคืออะไรอ่ะ
ที่พี่
ข้าไม่รู้
ชื่อ ชื่อแปลกใช่ไหม
ใช่ ข้าไม่รู้
มันเป็นของในบ้านเมืองข้า
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงวันนี้พี่พรหมถึงมานั่งรอข้าล่ะ
อืม ข้ารู้เพื่อเองจะมา
โอ้โห
พี่พรหมรู้ได้ไงอะ
ข้ารู้แล้วกัน เองไม่ต้องรู้หรอก
แต่พี่ผมนี่ก็หล่ออยู่นะพี่
เหรอไหม
หล่อดีพี่
อ่ะ พี่วันนี้เนี่ย
อ่ะ เข้าเรื่องไง
พวกหนูเอามาม่ามาจะจะมาทำให้พี่กินนะ จากบ้านเมืองข้า
มันคืออะไรมาม่าคืออะไร
มามาม่าครับ
ใช่เดี๋ยวน้องหลงจะสาธิตให้พี่ดู
ข้าไม่เคยกินเลย
นี่นะพี่
เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องฝั่งนี้แล้วกันมัน มันอีบังน้องหลง
นี่คือน้ำมันเอ้ยเอ้ยนี่คือมาม่านะมาม่า เดี๋ยวผมใช่ครับมาม่านี่จับดูได้
มันมา มันม่าอะไรมันเป็นสีทอง
มันเป็นของจากบ้านเมืองข้าจ้ะ
บ้านข้านี่มันไม่มีเลย
บ้านพี่ไม่มีเหรอจ๊ะ
ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวพวกข้าจะทำให้พี่ดูจ้ะ
นี่วันนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ออสเตาแก๊สครับเตาแก๊สแบบพกพาครับ มันจะมีไฟครับ
ถ้าแบบบ้านข้าเขาใช้ประกอบอาหารที่ทำให้สุกอะจ้ะ
อืม
นี่ก้อนหินนะ
ของบ้านข้าต้องใช้ก็เอา ไม่ใช่ใช้แบบนี้
บ้านพี่ต้องใช้เกาะเอาเหรอจ๊ะ
ใช่ไม่ใช่แบบนี้
ของ
ข้าไม่เคยเห็น
บ้านเมืองข้าสะดวกสบายมากจ้ะ
นี่
นี่น้องหลงเราก็จะทำกันอ่าประกอบอาหารให้พี่พรหมนะคะ
อืม
เป็นไรอะพี่
ดีไหมน้องหลง
ตะเกียบมันเป็นอะไรวะเนี่ยเอาไว้เนี่ย
แล้วใช้หินทำไมเนี่ย
อ๋อมันช่วยให้
ข้าข้าไม่รู้
ใช่อ่ะมันมันต้องใช้ดันจ้ะ
อืมแต่บ้านข้าต้องใช้หินจุดเอา
บ้านพี่ใช้หินจุดเหรอจ๊ะ
ใช่
ได้ไหมน้องหลง
ไม่รู้พี่วันนี้เตาแก๊สไปแล้ว
ใจใจเย็นเดี๋ยวก็ได้
ใช่พี่ตั้งใจเย็นๆนะพี่
ได้ไหมน้องหลง
อืมแก๊สมันเป็นอะไรไม่รู้พี่
เมื่อเมื่อกี้มันติดอยู่นะพี่ๆเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะ พี่ๆเราก็จุดติดแล้วนะคะ ตอนนี้ไฟเราติดแล้วนะน้องหลงก็จะตั้งหม้อนะคะ เดี๋ยวน้องหลงจะเทน้ำลงไปนะ
แล้วพวกเองมาได้ไง น้ำมันแรงมากเลย แล้วพวกเองมาได้ไง น้ำมันแรงมากเลยนะฝนตกแรงมากเลย
ผมไม่รู้ว่าข้าวมากันจนได้อะ
ใช่จ้ะผู้หนูเข้ามาแต่ว่าเปียกหมดเลยแต่ว่าก็
อันตรายนะ
ก็
น้ำน้ำมันก็ลดแล้วนะน้องหลง
ก็ลดลงหน่อยหนึ่งนะ
ใช่จ้ะมันก็เลยทำให้พวกเราข้ามมาได้จ้ะ
แล้วมันต้องใส่อะไรมั่งอะ
อ๋อ มันมีเครื่องปรุงของมันเองครับ
ใช่จ้ะมันทำง่ายมาก
เดี๋ยวผมทำให้พี่กินอย่างอร่อยเลยพี่
อืม
แปลกไหมจ๊ะ
แปลกมากเลย
ของของในบ้านข้าก็จะแปลกแบบนี้แหละจ้ะแต่ว่ามันกินได้จ้ะพี่
อืม
นี่พี่พี่กินน้ำกันนะพี่
มันไม่อันตราย
นี่น้ำอะ
อันนี้น้ำกินได้ป่ะเนี่ย
กินได้จ้ะพวกข้าซื้อมาจ้ะ
กินแล้วครับน้ำสะอาด สะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่มีสารพิษครับ
เนี่ยค่ะ น้องหลงจะใส่มาม่าทั้งหมดสองห่อนะคะ
อืม น้ำอร่อยนะ
เย็นชื่นใจไหมคะ
อืม ชื่นใจมากเลย
ครับผม
แล้ววันนี้ทำไมพี่พรหมถึง มานั่งรอพวกเราที่นี่ล่ะ
ข้าก็เดินมาหาของป่า ข้าก็ไม่ได้ของป่า ข้าก็มารอพูดเอง ข้ารู้
รู้ว่าพวกเราจะมาละจ๊ะ
ใช่ ข้าบอกไม่ได้
พี่พี่พี่มีบ้านไหมครับ
มี ก็อยู่ไกลอยู่
อ๋อ
พวกเองไปไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
มันมีแบบหมู่บ้านเราอะมันมีคนใหญ่ เป็นหัวหน้า
อ๋อ ถ้าจะเข้าไปก็คือต้องได้รับอนุญาตใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
แล้วคนทั่วคนเข้าไปแบบมั่วๆซั่วไม่ได้ใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ได้
อ่า
แล้วถ้าวันหนึ่งเกิดเราอยากไปขึ้นมา พี่ผมขออนุญาตหัวหน้าจะได้ไหมจ๊ะ
ได้ ต้องขอข่าวก่อน ต้องมาบอกข่าวก่อน
แล้วพวกหนูต้องบอกล่วงหน้าพี่ไหมว่าพวกหนูจะมาวันนี้พี่ก็เลยต้องขออนุญาตก่อนใช่ไหม
ใช่
งั้นถ้าพวกเราอยากจะไป พวกเราจะมาบอกพี่อีกทีหนึ่งนะจ๊ะ
ได้เลย
น้องหลงอยากไปไหมพี่ก็อยากไปเจอบ้านเมืองพี่เขาจัง
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็น
น้องหลงไม่อยากไปเหรอ
แค่ผมเจอพี่เขาเนี่ยผมก็ตื่นเต้นเลยพี่
น้องหลงตื่นเต้นแล้วเหรอ
ตื่นเต้นเลย
แต่ว่าถ้าเราได้เจอบ้านเขาอาจจะตื่นเต้นกว่านี้นะน้องหลง
ใช่เหรอผมว่าแบบ
ใช่
มีคนมีคนเยอะมากมายเลย
นั้นนั้น ขออนุญาตนะครับหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะ
บ้านข้า มันไม่คล้ายกัน
อืม
พี่ผมยิ้มอะไรล่ะจ๊ะ
นี่มันคืออะไรข้าไม่รู้
เครื่องปรุงครับ
ไม่ปรุงเหรอ
มันมันเป็นส่วนผสมของมาม่าที่เราใส่เข้าไปอะจ้ะ มันจะทำให้อาหารอร่อยขึ้น
อืม
ใช่ครับ
แล้วก็มีรสชาติจ้ะ
ข้าไม่รู้เลย บ้านข้า
นี่มันก็เริ่มเดือดแล้วพอมัน
มันไม่มี
พอมันเดือดแล้วก็เส้นมันก็จะสุกครับ
ใช่จ้ะ พอเส้นมันสุกเราก็สามารถทานได้เลยจ้ะ
แล้วมันก็ ใช่
อืม
เส้นมันก็จะกลายเป็นเส้น
แปลกดีเนาะแถวบ้านข้ามันไม่มีแบบเนี้ย
เดี๋ยวพี่พรมลองทานก่อนถ้าอร่อย แล้วข้ามาทีหลังข้าจะเอามาให้ด้วยจ้ะ นี่พี่ๆนะคะ เออมาม่าของเราก็เดือดแล้วนะ
โหยถ้าใส่ไข่นะพี่เขานี่ติดใจ
ไข่มันคืออะไร
เป็นไข่ไก่อะจ้ะ ไข่ไก่ที่มันเป็นไข่ของไก่อะจ้ะ
เป็นสัตว์นะ
ข้าไม่กินพวกเนื้อสัตว์
ถ้าพี่ไม่กินเนื้อเหรอจ๊ะ
ใช่ ไม่กินพวกเนื้อสัตว์เลยตอนหลังเอามา เอามาอย่างอื่น
อ๋อได้ได้
จ้าจ้า
พวกเนื้อสัตว์ไม่ต้องเอามาข้าไม่กิน
เขาเหมือนเขาจะไม่ใช่คนกินเนื้อคล้ายๆแบบอิอิสลามนะ
ใช่ มัน
เขาเป็นคนไม่กินเนื้อ
มันคล้ายๆกัน
เออแค่แบบไม่กินเนื้อแบบเขา
บ้านบ้านพี่กินแต่พวกผักเหรอจ๊ะ
ใช่ใช่
กินผักใช่
เขา
กินพวกผัก
อ๋อ
เขาอนุญาตนะเขาถือใช่ไหมครับบ้านพี่
อย่างเดียว ใช่ชื่อ
อ๋อ นี่เดือดแล้วพี่พี่
เนี่ยนะคะ ของเราเดือดแล้วนะคะพี่ๆ
ตอนนี้นะครับโอ้ว้าวเพิ่มนี่พี่พี่
กินได้เลยเหรอ
กินได้เลยจ้ะเพราะมันสุกแล้วจ้ะ
อ๋อไปหนึ่งเดี๋ยวผม ใส่จานอุ้ยร้อนมาก
ไวจัง
น้องหลงจิใจเย็นนะ นี่พี่ๆหน้าตาน่ากินมาก
เดี๋ยวผมขอถือนี่นะ
เดี๋ยวน้องหลงก็จะตักให้พี่พรหมทานนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าพี่พรหมได้กินมาม่าของเราครั้งแรกเนี่ย พี่พรหมจะชอบไม่ชอบนะคะ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรารอน้องหลง ตักมาม่าใส่จานให้พี่พรหมก่อนนะคะ
นี่ครับพี่นะครับ
ร้อนนะพี่ต้องเป่าก่อนนะจ๊ะ
นี่ครับพี่น้ำถ้าถ้าเฟกก็กินน้ำได้นะ
อืม ร้อน
ร้อนจ้ะพี่พี่ต้องค่อยๆ กินนะจ๊ะมันร้อนจ้ะ
นี่นะ ตอนนี้ผมก็
มันขุ่นมันขุ่นจังเหรอ
ได้ต้มให้พี่พรมเสร็จแล้วนะ
น้ำมันขุ่นจังอะกินได้เหรอ
น้ำมันไม่ได้ขุ่นจ้ะมันมันมันเป็นเครื่องปรุงอะจ้ะ
น้ำมัน เป็นเครื่องเครื่องปรุงของมันแล้วครับ
อืม
เครื่องปรุงของมันจะเป็นสีแบบนี้จ้ะ
เดี๋ยวข้าลองกินก่อนนะ มันเผ็ดมากเลยเนาะ
เผ็ดมากเลยจ้ะ น้ำมีจ้ะพี่ มันมันจะเป็นรสต้มยำมันก็จะออกเผ็ดๆจ้ะ
ก็อ ก็อร่อยนะ
ต้มยำกุ้ง
ก็อร่อยมากเลย
อร่อยไหมคะ
เปรี้ยวๆชอบ
ใช่อะมันเป็นรสต้มยำ มันก็จะออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆจ้ะ
อืม
ร้อนพี่
ร้อนเลย
ร้อนมากเลย
ค่อยๆกิน พี่ต้องเป่าก่อนจ้ะ
สะดุ้งเลย
อร่อยไหมจ๊ะ ใช่จ้ะมาม่ามันอร่อยมากแล้วก็อีกอย่างมันพกพาสะดวกนะพี่พี่
อร่อย กินเปล่าแล้วพวกเองไม่กินเหรอ
ก็คือเดี๋ยวถ้าพี่
พี่พี่กินเลยจ้ะพวกพวกข้ากินเสร็จแล้วจ้ะ
ข้ากินไม่หมดหรอกข้าบ้านข้ากินน้อย ไม่กินเยอะ
ไม่ไม่เป็นไรจ้ะถ้าพี่พรมอิ่มก็พี่พรมวางไว้ตรงนั้นเลยจ้ะเดี๋ยวพวกข้าจะเก็บเองจ้ะน้องหลงไม่ไม่ไปนั่งกินกับพี่เขาหรอ
กินเปล่าน้อง
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
พี่กิริจาบ้านเมืองพวกข้าหา หาได้เยอะมากเลยนะน้องหลง มีมีทุกร้านค้าเลยจ้ะ
อืม
พี่บัง
ข้าเห็นพี่ชอบกินไหมจ๊ะ
อืม อร่อยดี
ข้าเห็นพี่ชอบพวกข้าก็ดีใจ
ข้าชอบ
ใช่
ข้ากลัวว่าเอามาแล้ว พี่จะไม่อยากกิน
พี่เขาเนี่ย ทั้งหล่อเลย เสียงเขาก็เสียงเขาก็หล่อ
หล่อไหม
แต่คล้ายๆอาบังมันนะ
แต่ว่าเราก็ต้องเราเราจะไม่พูดดีกว่าน้องหลง เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ๆเราจะให้พี่เขากินก่อนแล้วนะกันนะคะ
อย่าถ่ายได้ไหม ข้าไม่ชอบ
หือ
พวกเองต้องปิดก่อน
โอ้ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะพี่
ข้าอิ่มแล้ว ข้าให้น้อง
อิ่มแล้วเหรอคะได้ได้ค่ะ
เอาเดี๋ยวผมไปเก็บแล้ว
พี่พี่ผมวางวางไว้เลยจ้ะ เดี๋ยวน้องไปเก็บ
เดี๋ยวพี่ดื่มน้ำก่อนเลยนะครับนะครับ
เหลือเยอะไหมน้องหลง
อืม
โหพี่เขากินน้อยจริงนะน้องหลงนี่
เดี๋ยวนะพี่
นี่พี่เขากิน
แถวบ้านข้ากินน้อย
กินน้ำเสร็จแล้วเหรอจ๊ะ
กินแล้ว
อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อย อร่อยมากเลย
ก็เหมือนวันนี้นะพวกเราได้มาต้มมาม่าให้พี่เขานะ
เห็น เดี๋ยว น้องหลงอยากจะคุยอะไรกับพี่เขาไหมเดี๋ยวจะกลับกันแล้ว
เดี๋ยว คุยไป
อ่ะอยากคุยก็ไปเลยน้องหลง
ทำไม
อ่ะน้องหลงอยากรู้อะไรถามเลย
ทำไมพี่เขาไม่ค่อยไอ้นั่นนะพี่ไม่ชอบกินเลย
แถวบ้านข้าแถวบ้านข้าเขาไม่กินเนื้อเขาเขาผิดศีล
ครับ อ๋อ
อ๋อ กินเนื้อผิดศีลเหรอคะ
ใช่
อ๋อ โอเคงั้น
อ๋อเดี๋ยวว่างๆเนี่ย ผมกับพี่ Pim เนี่ยจะไปบ้านพี่นะ
ได้
เดี๋ยวแบบไปเที่ยวนะครับ
ถ้าพี่ไม่อยากจะกินเนื้อเรา
เดี๋ยวข้า
ถ้าถ้าถ้า
ก็จะไม่บังคับ
เดี๋ยวข้าต้องไปขอเขาก่อน
ถ้า โอเค
หมู่บ้านข้า
ได้ค่ะ
ไม่งั้นก็ไปเที่ยวในหมู่บ้านพวกผมก็ได้นะครับ
ถ้าถ้าพวกพี่อยากไปเที่ยวก็ไปเที่ยวในหมู่บ้านพวกพวกข้าได้นะจ๊ะ
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวน้องหลงจะโอเคน้องหลงเดี๋ยวเราเก็บข้าวของแล้วเรา
อยู่ไกลไหม
ใช่
ก็จะเดินทางกลับแล้ว
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวพวกผมขออนุญาตเดินทางกลับนะ
ใช่เชิญเลย
เดี๋ยวไว้ว่างๆเนี่ยถ้าพี่อยากไปหมู่บ้านพวกผมเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวบอกผมกับพี่ Pim ได้นะ
หมู่บ้าน หมู่บ้านพวกเองไกลไหม
ก็
ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่จ้ะ
ไม่ไกลมากนะครับ
อืม
แต่ว่าก็เดินทางประมาณครึ่งวันได้จ้ะ
ใช่แต่ถ้าพี่อยากไปเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมพาเที่ยว
อืมอืม
ก็
ไปเที่ยวทุกที่นะครับ
เดี๋ยวพวกหนูต้อง
เดี๋ยวข้าก็จะกลับเหมือนกัน
เดี๋ยวพวก
ใช่ครับ
อยู่นานไม่ได้อืมมันมืดได้
เราขอตัวกลับก่อนนะจ๊ะพี่พรม
เดี๋ยวพวกผม
ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ เพราะว่าพวกเราต้องเดินทางกลับอีกไกลเลย
อืม
ไปพี่ๆถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ
บาย
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กลับดีๆนะ
ใช่ครับผม
ได้จ้ะ เป็นกำลังใจให้เรานะคะ
ข้ามน้ำดีๆ น้ำมันแรงมันอันตราย
ใช่ครับ
ได้จ้ะพวกหนูกลับแล้วนะจ๊ะพี่
อืมอืม
ไปน้องหลงเรากลับบ้านกันดีกว่า
ผมไปครับพี่ กลับแล้วนะครับ
ตอนนี้เราเก็บข้าวของเสร็จแล้วค่ะไปเราจะกลับแล้วนะคะ